สวัสดีครับผมช่องปอปอชิมาเวลวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดโดยการถ้าเราเจอ diamond นะ เราก็จะชนะ map นี้มา นี่คือ skin ของเราก็คือ skin แกบ็อกซิก้านะอยู่ใน Friday Freddy Security Breach นะ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะ นี่อันนี้คือ skin นี้เราทำเองนะคือ เราไปทำเองจะพูดยังไงอะเดี๋ยวเราจะให้ดู skin เต็มๆนะ มาเดี๋ยวเราตอนแรกเราต้องตัดไม้กันก่อนมา พอเราตัดไม้เสร็จแล้ว เราต้องตัดไม้ให้เสร็จนะทุกคน เราก็จะขุดขุดไปนะขุดขุดไปขอกินน้ำก่อน มาเราจะขุดขุดไปนะทุกคน มา แล้วก็ขุดขุดไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็คือก็คือคลิปนี้ก็จะลงก็นานเนาะก็คือเราไม่ค่อยได้มาลงเราเพราะว่าเราก็ทำคลิปเกี่ยวกับทำคลิปเกี่ยวกับยังไงคือแบบต่อคลิปให้ไอหุ่นยนต์บ้าพาตะลุยนั่นแหละ <laughs> ก็คือต้องตัดคลิปให้นะก็เลยไม่มีเวลามาลงคลิปมา เราก็จะมาคราฟเป็นที่ขุดไปนะทุกคน เพื่อที่เราจะไปหาเพชรวันนี้จะเจอไหมรอบนี้จะเจอไหมรอบนี้คงไม่รอบนี้ไม่ฟุกแต่จริงๆนะรอบนี้ไม่ฟุกเพราะอันนี้คืออันนี้คือไม่ฟุกเลยอันนี้คือเจออย่างนี้อยู่แล้วมาเราก็จะมาขุดต่อไปนะอันนี้คือเรามาขุดหินเผื่อที่แบบเผื่อจะเจอพวกเพชรพวกอะไรอะแต่มันจะมีเขาบอกว่ามันจะมีมีคนนึงที่เล่นเกี่ยวกับไมน์คราฟบอกว่าถ้าเจอลาพีสอะอีกไม่กี่บล็อกจะเจอเพชรมาเราไม่รู้ว่าจะจริงไหมนะแต่ก็มาเราก็จะคราฟของก่อนคือกล้องมันจะเห็นมุมนี้มันไม่เป็นไรหรอกนะกินผิดพัดลมก่อนไม่เปิดดีกว่าร้อนมันจะเห็นมุมนี้นะก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งมันจะเห็นแค่มุมนี้เพราะว่าเพราะเป็นอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่อยากให้เห็นตรงกล้องตรงที่รูปกล้องสีส้มๆไงก็คือเบื่อแล้วเบื่อเบื่อทำคลิปเดิมๆแล้วไงมาก็จะขึ้นไปนะ มา อะชึบ นี่ลาพิษจริงๆด้วยแต่อันนี้เจอหินยังไงอะ หินแบบนี้ จริงๆเรามาค้นหา ตอนนี้ ตรงนี้แล้วนะ เอ้ยไม่ใช่สิมันมีหินอย่างนี้อยู่แล้วนี่ เมื่อกี้ก็คือตายไปแล้วรอบนึงไม่ได้ตายสิ กระโดดลงไป ขุดไม่ได้ทุกคนขุดไม่ได้ขุดเพชรไม่ได้เสียเพชรไปเปล่าเลย ทำไงดี อ้าวดับเฉย มาขุดต่อ อันนี้น่าจะขุดได้ เฮ้ยนี่ขุดได้ทำไมอันนี้ขุดได้อะ มาขุดต่อไปขุดต่อไป นี่ คือเราได้เพชรเยอะมากเลย มาเดี๋ยวให้ไปดูตอนที่เราขุดเพชรเสร็จ ตอนนี้ก็ขึ้นมาจาก ตรงนั้นแล้วเราก็จะมา ลาไปก่อนทุกคนตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด ไลค์ กด แชร์กด Subscribe ให้ช่อง ปอ ปอ เช่ มาแววด้วยบ๊ายบาย